กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของชาวนักล่าสายอีสานเรา มานี่ก็อีกเช่นเคยครับ จะมารีวิว
ค่ะ <laughs>
เฮ็ดอาหารกินอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ามันสิมาต้มเป็ดค่ะ
โอ้ ยมื้อนี้คุณหญิงสิมากินเป็ดเพิ่นว่า
กินเป็ดค่ะกับพี่ก็ซื้อกระหัง
กล้ากินบ่เป็ด
นอค่ะ
ขนาดเป็ดยังกิน เพิ่นว่าบ่ย้านฮอดปอบ เป็ดก็เคยกินพ่อแม่พี่น้องเครื่องปรุงเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ อันขั้นแรกเขาก็สิต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็สิเขาก็สิใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ลงไป อันนี้จะดับกลิ่นคาวนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นแบบเรียกว่าอะไรแบบ ฉุนๆเลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็สิมีผัก
โอ๊ยผักขะแยงตัวนี้
ขะแยงแล้วก็มีมะขามเปียก แล้วก็แล้วก็สิมีอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้
ผักไส้ตัวน่ะ
ผักไส้นะคะอัน
มะละเรานี่แหละ
มะระเออมะระ <laughs> มะระนะคะมะระขมนะคะ เราจะใส่อันนี้ลงไปเดี๋ยวรอให้ตัวนั้นเดือดก่อน
อ๋ออันนี้ก็หอมเนาะ
นี่ก็จะเป็นหอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือกับผง
เกลือกับผงชูรสกัด
ผง ผงวิเศษค่ะ
เออผงวิเศษอุ้ยอันนี้อ๋อมะขามเปียก
เปียกจ้า
อืมมะขามเปียกใส่ให้ออกส้มๆหน่อยนิดนึงเนาะ
จ้านี่ก็คือพระเอกของพวกเราค่ะ
เอ้ยลืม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 
อะไร
เออสี่สิบ
แล้วเราต้องปิด
สี่สิบเอามาใส่ไง
ไม่ใช่
อย่างน้อยเนี่ยนะ
อืมยา <laughs> อันนี้คือสี่สิบดีกรีค่ะ อันนี้ตาลวงข้าวค่ะ
โอ
หอม
้
อันนี้จะให้ดับกลิ่นคาวนะคะ
หอม
คนจีนยังดับได้เลยทำไมคนอีสานแบบบ้านๆเราจะดับไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะ
อ๋อใส่เลยบ่โอ้ย
จ้าหนึ่งสอง
ให้น้ำเดือดก่อนเนาะโอ้มาเงือดเลยนางงามสาวไทยจังไดจังกินเป็ดปะนี่ปกตินี่เป็ดกินบ่
ไม่
กระสือล่ะ
ไม่ค่ะ
คือเป็นตาย่านแท้เนาะมันนี่แสงออกแล้วครับมันนี่นางแบบเขาแสงออกมันนี่นางแบบเขามากินเป็ดกินปอบกินกระสือเออโอ้โหเดือดเลยเว้ยอ๋อต้องต้มเครื่องบ่
ค่ะต้องต้มให้มันเดือดก่อน
อืมต้มเครื่องให้มันเดือดๆเนาะพระเอกของเราเนาะมันนี่เนาะอ๋อผู้ใดบ่มักเป็นบ่มักเป็นจังซี่ก็ได้มักเป็นตัดเป็นท่อนจังซี่ก็ได้เนาะอืมนี่ครับปลาอีกชนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็คือว่าน่ะแต่เป็นเป็นปลาที่อร่อยมากพิเศษเลยนี่เนาะอืม
เดือดเดือด
ผมมักผมมักอีหลีแม่หญิงเก้าหอมหอมบ่ ผักขะแยงนะ
อืมหอมจ้ะอันยุคทงหน้านี่ก็เยอะมากๆเลย
อืม เออก็ไปเอาอยู่ทุ่งนานี่แหละนี่ผัก
ทงหน้านี่
ผักอันนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้รู้สึกว่าจะเป็น ผักขะแยงขะแยงขะแยงขะแยะขะแยง ใส่แกงหน่อไม้ อืมใส่แกงหน่อไม้ใส่ ทุกอย่างสารพัด แต่ว่ามันก็เป็นสมุนไพรเลยหญิงเก้าเนาะ
จ้ะอันนี้นะคะตามทุ่งนานะคะเยอะแยะมากๆเลยค่ะ
อ๋อส่วนมากมีทางอีสานเฮานี่เนาะ
ทุ่งนาหลายหลายนะคะพี่น้องไปเก็บมีแค่สี่หาถุงจ้ะ
อืมแต่ว่าเขาเขาตลาดเขาขายกันนี่เนี่ยตัวนี้ไหมเลยทีนี้
นี่ จ้ะเอาเลยเอาอะไรใส่
อ่ะเดี๋ยวจับให้ อืม อ่ะ ลงไปเลยโอ้โห
นี่นะคะ
อืม เตาเฮาก็คือยังเอียงครับอ๋อบ่เป็นหยังบ่ล่มหรอกวะ โอเคครับเดี๋ยวก็
ใจใจอะไร
รอ รอสักพักเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวในระหว่างรอไอ้ ต้มเปรตปลาไหลเฮาสุกเนาะ เฮาก็มาเบิ่งพ่อครัวเฮาเตรียม โอ้แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่
ปอด
ปอดบ่
ปอดงัว
อืมปอดงัว อันนี้
ใส่ขน
โอ้ใส่ขน
ปากน้ำ
โอ้นี่ปากงาม อืมครับพ่อพี่น้อง
กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้ยสามแยกหน้าตาลเนาะ
สามแยกหน้าตาลเปิดขายทุกมื้อ
โอ้ยนี่กำลังเดือดบุ๊ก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  น้ำสมุนไพรออกหลายครับ อืม สมุนไพรโอ้ล้วนๆเลย หญิงเก้า หญิงเก้าเนาะพากินพาเที่ยวเนาะ เบิ่งนี่ครับ มันบ่แม่นโตกินไก่แล้วครับโตกินเป็ดครับนี่
ระหว่างรอค่ะกินต้มเป็ด
อ๋อกินต้มเป็ดโอ้ยนางงามสาวไทยนี่กินพี่น้องจ๋ากำลังจะสุกแล้วเนาะเอาหญิงเก้าเอาผักบอกมาใส่หรือจังไหน
จ้าบันนี้เอาผักเนี่ยค่ะ ผักอันนี้ใส่แล้วก็ ใส่แล้วก็ ลูกกอกไม่ลวกนะคะ ใส่
อืม อืมเดี๋ยวดูดิ โอ้นี่พ่อแม่พี่น้องสมุนไพรล้วนๆเลยเนาะ สมุนไพรล้วนๆเลย โอ้โห เหลืออันนึงหญิงเก้า
ใส่แล้วเหรอ ก็จะเป็นหอมค่ะใส่เลย
โอ้นี่แหละครับ
หอมมาก
หอมมาก หอมอีหลี
หอมจริง เหมือนต้ม
โอ้ นี่แหละครับ เฮ็ดกินตามภาษาบ้านนอก ให้เฮาอีสานอีสานลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
นะคะเราจะไปเสิร์ฟเลยจ้า
โอ้ไปบาดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วบาดนี้ เสร็จสิ้นขบวนการเหลืออย่างเดียวคือ กิน
ค่ะ
อืม ตักถนัดไหมนะ อืมโอ้
อุ้ยทำไมน่ากลัวจังเลย
ผักหน่อยลูกผักหน่อยโอ้พ่อแม่พี่น้อง ผักหน่อย
อุ้ยอุ้ยหนูกลัวมันมันกระเด็น นี่จ้า
อื
ต้มเป็ดเหรอคะ
ม ต้มเป็ดเอาน้ำน้ำต้มหน่อยลูก
ต้ม ต้มกระสือค่ะ
โอ้ต้มกระสือ
ค่ะ
เป็ดก็กินมาแล้วกระสือก็กินมาแล้วกระหังก็กินมาแล้วบาดนี้ เหลืออีหยังที่บ่ทันได้กินเนาะ
เหลืออันนั้นล่ะค่ะพี่
เหลืออันนั้นน่ะเหลือผู้ชาย
หันละ <laughs> อันนั้นเลยค่ะ อันนั้นแหละ
โอ้ ไปเสิร์ฟเรา
เริ่มซิมกับพ่อแม่พี่น้องค่ะพี่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย ฝีมือของหญิงเกล้านะครับเนาะ ต้มเปรตปลาไหล เดี๋ยว ผมจะลองชิมมึง รสชาติกลมกล่อมอีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ผมว่าเป็นเป็นปลาที่เนื้อนิ่ม หอมหวาน ถือว่าเป็นราชาแห่งปลาก็แล้วกัน เรื่องความนิ่มความหอมความหวานเนี่ย ต้องยกให้ ปลาไหล อืม อืมพี่น้อง โอ้ โอ้ต้องเป่าก่อนเด้อบ่เป่าลวกปากแท้ อืม ครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ผมก็อยู่กับหญิงเกล้า คือเก่า เดี๋ยวรอบหน้าจะพา มาเบิ่งการทำอาหารแซ่บๆอีสานพื้นบ้านของที่เฮาเนี่ย เนาะ เอาบอกลาท่านผู้ชมนะบัดนี้
อ่ะนะคะก็ อี พี หน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปทำอะไรนะคะ หรือกินอาหารอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าจะได้กินไหม รอดู อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนักล่าสายอีสานด้วยนะคะ เอ่อ พวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคสุดยอดเยี่ยม